อาลัยครูชลธี ธารทอง ศิลปินแห่งชาติเสียชีวิตแล้ว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการเพลงไทย เมื่อครูชลธี ธารทอง ครูเพลงชื่อดังวงการลูกทุ่ง ได้เสียชีวิตแล้วในวัย แปดสิบห้า ปี เมื่อช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หลังจากเข้ารักษาตัวด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือด เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา โดยใช้เวลารักษาตัวนานกว่า สาม เดือน และเสียชีวิตอย่างสงบที่โรงพยาบาลศิริราช โดยระบุว่า สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที เทวดาเพลง ชลธี ธารทองจากพวกเราแล้วนะ สำหรับครูชลธีสนใจการร้องเพลงลูกทุ่งมาตั้งแต่เล็ก กระทั่งได้เป็นนักแต่งเพลงมือทอง มีผลงานการประพันธ์เพลงมากกว่า สองพัน เพลง ที่เป็นที่รู้จัก อย่างเช่น ไอ้หนุ่มรถไถ ทหารอากาศขาดรัก จดหมายจากแม่ ไอ้หนุ่มตังเก ล่องเรือหารัก และอื่นๆอีกมากมาย บทเพลงของครูชลธีมีจุดเด่นในการเลือกสรรถ้อยคำในลักษณะของกวีนิพนธ์มาใช้ในการแต่งเพลง เนื้อหาสาระก็มีสาระที่ส่งเสริมคุณค่าวิถีชีวิตไทย ท่วงทำนองเพลงมีความไพเราะตราตรึงใจผู้ฟัง ผลงานเพลงก็ล้วนแต่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของนักฟังเพลง สร้างนักร้องลูกทุ่งให้มีชื่อเสียงเยอะแยะมากมายอย่างเช่น สายันสัญญา ยอดรักสลักใจ ก๊อตจักรพันธ์ สอนเพชรสอนสุพรรณ สดใสรุ่งโพธิ์ทอง เสรีรุ่งสว่าง ดำรงวงทอง และยังถูกตั้งฉายาว่าเป็นเทวดาเพลงอีกด้วย ซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติกระทรวงวัฒนธรรม ได้ยกย่องให้ครูชลธีเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง นักประพันธ์เพลงลูกทุ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ส่วนด้านชีวิตครอบครัวนั้น ครูชลธีแต่งงานกับภรรยาคนแรก มีลูกด้วยกันสองคน ซึ่งปัจจุบันจนถึงวาระสุดท้าย ได้ใช้ชีวิตอยู่กับภรรยาคนที่สอง คือครูปุ้ม สศิวิมลทองมา ซึ่งมีอายุห่างกันถึง ยี่สิบแปด ปี ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ